ทาจิเหรอโอ้ดูทุกคนดูจับตัวแตก ปบปบเฮ้ย นี่ แตกบอกเลยว่าแตก ขอ ตัวนี้พี่ขอ อ่ะผมเจอ เฮ้ยพี่ฟัง แตกแตก
Make me feel so.
ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HALLCOOLGAMER กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ตอนนี้เราอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าวูคองหรือลิงจักจักรักจริงๆนะครับทุกคนอ่ะก็วันนี้ผมเล่นเป็นลิงสายป่านะครับเรามาลองดูกันว่าเจอฝั่งนู้นเป็นคีร่าป่าจะชนะหรือไม่เมื่อคีร่าเขาเลเวทเลสผมแล้วนะ ยัง อารามไปอยู่เพื่อเนี่ยทันมะเนี่ยเอ้ย เดี๋ยวผมต้องไปเอาเลสเข้าคืนไปก่อน ไปครับ เอาคืนดิเอ้ยโหอารามเดินช้าจังอะ โดนนะนะวิวสวยนะ สวยดี เนี่ยแล้วเลสเขาก็จะเป็นของผมเลสเขาก็เหมือนเลสเรา เนี่ยคนเวทผลของการการเวทนะทุกคน คือเขาเวทเรามาเราก็จะเวทเขาคืนนะครับเป็นเรื่องธรรมชาติ ตึบตึบ ตึบเรียบร้อยเลสเขาไม่มีเล่นแล้วทุกคนเราก็จะเอาทั้งแผงเลยนะครับไปทั้งแผงเลยแน่นอน คีแน่นอนครับบอกเลยบอกได้คำเดียว เดี๋ยวจะเอาเป็นเอ่อเป็นคีก่อนนะครับทุกคนเอาเป็นรองเท้าตีไวก่อนแล้วก็ไปขึ้นคีกันเลย ไป ผมเบรกเขาทั้งแผงแน่นอนเขาเบรกผมก่อนนะ อ๋อผมก่อนนะผมบอกไว้แค่นี้บอกเขาเนี่ย มันบอกไว้แค่เนี้ยบอกเลยเจอแน่คีร่าเจอผมแน่ แต่ผมไม่รู้ว่าผมชนะหรือเปล่านะ ต้องมาดูกันครับผม โอเคฝั่งผมมี เอ่ออารัมเป็นโรมิงนะครับฝั่งนู้นเป็น บอลดัม เอ้ยเออถูกแล้วครับลับเบอร์ลับเบอร์ผู้ผิดโอเคครับ ใครได้เลสไปเนาะ มีคนมีคนไล่เลสผมไปนี่ โอ้ยสกัดลงมานี่เลยครับจังหวะนี้ว่ายังไง
ป้อมเลน Dark ของเรา
โอ้ยวานอนอยากเอาอ่ะวานอนอยากได้อ่ะ เอาดีมังกรดีมังกรดีเพื่อนมังกรได้นะ ไปท้าจีเข้ามาว่ะทุกคน เฮ้ยผมโดนผมโดนตันนานจัด เอาแทงก็ได้ แทงก็ได้เอ้ยมันสี่เฉย เอ้ยโอ้โห ทำไมอารัมยืนนิ่งอ่ะเพื่อน ทำไมนายยืนนิ่งอ่ะ โอ้โห บอกได้คำเดียวเละ เละแน่ๆ
อารัม
อารัมผมเขายืนนิ่งอยู่เฉยเลย คืออะไรครับเนี่ย
ถูกโจมตี
อ่าแล้วก็จะมีวอลไฮเป็น carry นะครับฝั่งนู้นจะเป็นลาวิลนะ เฮ้ยฝั่งนู้นเดินเตินเกมตึงจัด ตึงจัดเลย เดี๋ยวเจอกันขอคีย์ก่อนคีย์หนึ่งเม็ดแล้วก็จะออกเป็น ไอ้ดาบฟาร์มเต็มเต็ม ไปดิ อ่าเขามังกร ปล่อยเขาไปก่อน เออสกัดส่งไว้เขาไม่เอาหรอกเชื่อผมเลย เอ้า โอเคมาแล้วหนึ่งชิ้น อ๋อสักสามชิ้นก็กำลังดีนะครับทุกคน บอกลิงมันต้องเป็นตัวใช้เลนๆนะทุกคนเพราะว่าเขาต้องรอของคีด้วยนะครับ แล้วก็จะภาวนาด้วยว่าคีจะแตกหรือเปล่าอะไรนะ ถ้าคีไม่แตกก็จบอุ้ยเขาได้ไปแล้วว่ะ เอ้ยทำไมอารัมเดินอย่างเงี้ยเพื่อนฮัลโหล ผมไม่รู้ว่าอารัมเขาเล่นยังไงนะครับไม่เป็นไร เราจะเล่นของเราไปก่อน
ของเราถูกโจมตี
อุ้ยเขาไปกดบนกดสกัดบนผมนะ เนี่ย ได้คีย์ชิ้นหนึ่งผมจะออกเป็นดาบฟาร์มเต็มละ ไปครับเอ้ยสวยดิ สวยดิเขาตายสองนะ โอเคคิดแล้วมาแล้วครับผม ผมรับประกันได้คำความคีแตกดูทุกคนดูคี คีขึ้นแล้ว แค่นี้ทุกคนสามชิ้นคีขึ้นแน่นอนดูดู ดูให้ดีดูให้เต็มตายหนูน้อย อย่าล้าอย่าล้าอย่าขี้ล้าดิ เดี๋ยวก็โดนหรอกคิกซี่เดี๋ยวก็โดนตบหรอกตบล่วงนะบอกไว้ก่อนนะ คีแค่นี้ก็ถือว่าคีแล้วนะทุกคนสามอัน เดี๋ยวผมรอจังหวะก่อนอ๋อ เช็คเช็ค ตายแน่นอนคิกซี่ไม่รอหรอก เช็คไงเช็คบ่อยอ่ะ เออฝั่งผมได้โอเค ก่อนดู mage เป็นฝั่งผมเป็นลิเลียได้แน่นอนครับผมลิเลียกับคิกซี่ลิเลียชนะคิกซี่นะครับทุกคน เขาเอาเรื่องมาตัดอ่ะทีมผม โอเคเข้าสู่สี่นาทีแล้วผมต้องช่วยเพื่อนผมแล้ว โอ้โหเพื่อนผมไม่พักเลยผมก็ยังไม่ได้ไปไหนไหนเลย เคลียร์กลางก่อน พาจีเหรอโอ้ดูทุกคนดู จับตัวแตก ปบปุบเฮ้ย นี่
เจ๋งแจ๋ว
อู้แต่ตัวทาจิจะตายนะผมก็จะตายเหมือนกันนะทุกคน ฝั่งเขาเหลือใครอะ เลยคีล่าผมไม่เอาป้อมเดี๋ยวผม save ผม save นี่คิกซี่มาจริง คือเราฝืนเอาป้อมนี่คือผมตัวแตกแน่นอนบอกเลย ทุกคนเห็นไหมครับคีแค่นี้ถือว่าคีแตกนะผมบอกเลย สามชิ้น จุกๆไปเลยหนูน้อย ดูดูนี่แหละผมเริ่มออกเต็มแล้วนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเคครับ เออเลือดผมโลอ่ะ กลับกันได้ปะล่ะ คงไม่ได้ไปไหนนะมั้ง
เลนมังกรระวังด้วย
เกมยังสวยอยู่นะเหมือนเลนล่างเขาจะเอาเขาจะพยายามกดเลนเลนล่างผมนะครับ ไปเดเร็วๆเลนกลางกำลังไปอยู่กำลังไปช่วยเพื่อนอยู่
ช่วยด้วย
เนี่ยเลนล่างเขาจะเหมือนเขาจะกดเลนล่างนะเขาจะพยายามกดเลนล่างนะเพราะว่าป้อมล่างเขายังไม่ได้ส่วนป้อมผมได้ป้อมบนกับป้อมล่างแล้วครับป้อมกลางเดียวนะคุณเดี๋ยวผมต้องมาช่วยเพื่อนตบแล้วเฮ้ยสวยดีโอ้โห แหลมแหลมแจมแจม เอาละครับตอนนี้ไอฮอนไม่ได้แบกเพื่อนแล้วเพื่อนมาแบกแทนนะทุกคน เราต้องให้เขาแบกทุกคนเราต้องให้เขาแบกเราแบกเขาไม่ได้ก็ต้องให้เขาแบกเอา มีแค่นี้มีแค่นี้ไปดิ โดนแน่นอนบอกเลยเลนกลางหลอมๆ จับสักตัว ขอขอได้ปะล่ะ ขอได้ปะล่ะเอ้ยไม่ให้โอ้โหไม่ได้ด้วย คือตบเขาตัวแตกอะผมบอกเลย โอเคคีเรามาแล้วทุกคน ของฟาร์มเราไม่ต้องออกเต็มก็ได้นะทุกคน มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ไปดิดูดู ขออย่าผมจะตบให้สักตัวทุกคนได้ดูป่าเขาก็ป่าผม แตกบอกเลยว่าแตก แตก แตกสองแตกสามเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยฮอนตายเฉย งามไส้แล้วไหมล่ะทุกคน มาครับ โอ้ยสกัดเราถึกพอสมควรนะเขาออกเป็นกรอบไฟกับเอ่อ ไกอาทุกคน โอ้ยเฮ้ยไม่ไหวหรอกมั้ง โอ้โหเฮ้ยเพื่อนมาช่วยอยู่ รอดรอดใช่ไหมโอเครอดรอดไปเนี่ย ขอสักตัว ตัวนี้พี่ขอ ตัวนี้พี่ขอ แทงก็แทงเถอะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
slow ดิ slow มาดิ slow มาดิตันดิผมไม่ถึงว่ะ โอ้โดนยกโดนยก อิทาจิมาแล้วทุกคน ว้าวมานี่เฉย สวยดีได้ดิได้ดิ โอ้โหผมก็ตามไม่ทันเลยทุกคนผมเปลี่ยนขอแล้วกันผมจะออกเป็นรองเท้านี่เลยเฮลเมสนะทุกคน เพื่อความไว ผมว่าควรเอามังกรในเพื่อนก่อนไหมแต่เอาบูก่อนแล้วไปเอามังกรกัน เพื่อนโบกโบกเลนบนเพราะก็ฝั่งผมเขากดเลนบนอยู่นะ ขี่ตึงๆหนูน้อย ตัวแตก โอเคอย่าเอามังกรให้เพื่อน โอ้สองพันสี่ ถือว่าเยอะนะทุกคนนี่เพิ่มเสริมเคิมคิเข้าไปอีก โอเคแล้วก็ออกมูลาเจาะเข้าไปหน่อย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ถ้าจะออกโอมิอาร์มก็ได้อยู่นะ เอาไปตีป้อมทุกคน เพิ่มความคีเข้าไปอีก คีแรงจัด ต้องตีละ ตึบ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  โอเคเราได้มังกรแล้วนะครับ
โหดเกิน
โอ้โหสองพันห้า แรงอยู่ บูเรามียังมีอยู่เรามีคิดเท้าอยู่บูเอาเล็กก่อน
Dark Slayer ออกมาแล้ว
นี่ คือผมถ้าผมโดน slow หรือโดน stun นี่คือผมว่าผมจอดนิ่งๆแน่ๆบอกแค่เนี้ยเพราะเราเอาไปรองเท้าเฮอร์เมสแล้วนะ เออแทงดิ โอ้ไม่ได้ตบเลยอ่ะอยากตบอ่ะ สักตัวได้ปะล่ะ อ่ะผมเจอ เฮ้ยพี่ฟัง แตกแตก เรียบร้อย ไอ้คอนมันตึงเกินต้านว่ะทุกคน โอ้ยแค่นี้ก็ตัวแตกอ่ะ แต่เมื่อกี้ตบผิดฝั่งไปหน่อย อันตีโดนจัดจัดนี่ตังเอออันตีโดนจังๆนี่คือผมบอกเลยว่าแตกแน่นอนนะครับ เออแน่ อิทาจิว่ายังไง ป้อมแตกนะป้อมบนแตกนะ โอเคป้อมบนแตกแล้วทุกคน เอาเอากลางต่อเอากลางต่อเรียบร้อยยังไงก็จบป้อมนะทุกคน ตุ้ม ตุ้ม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  เอาดิ โอ้โหเรียบร้อยครับผมตีป้อมจบบ้านไปแล้วนะครับ มันจัดแล้วทุกคนขีลิงอ่ะคือแค่สามชิ้น กองเล็บสามอันนะทุกคนถุงมือเออถุงมือสามอันนะครับก็สามารถคลิแตกได้แล้วนะครับผมทุกคน โอเคครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบลิงของผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ